ที่ตากที่ลำปางที่แพร่อุตรดิตถ์หรือเพชรบุรีบ้านผมเงินคนไทยทั้งประเทศพี่น้องครับ โกงกันอย่างนี้ ที่นครปฐมไม่มีอะไรเลยครับพี่น้องผมไปดูด้วยตาตนเองครับ สิคนพื้นที่พอสมควร มีสวนผักอยู่ สองงานครับมีบ่อปลาอยู่สองไร่ ทำประชาคมปลอมครับออกใบประทวนไปรับ เงินจำนำข้าว กลายเป็นมีที่สี่ห้าสิบไร่มีข้าวห้าสิบหกสิบเกวียนเงินพี่น้องทั้งนั้นเลยครับทำกันอย่างนี้ครับ ไอ้อีกโรงสีหนึ่งหนักที่ไปกว่านั้นครับ ชาวนา มาชั่งน้ำหนักเพื่อเตรียมไปออกใบประทวนไปขึ้นเงินที่ธกสเงินของพี่น้อง มาจำนำมีข้าวมา สิบเกวียน มันออกไอ้ใบชั่งน้ำหนักปลอมเลขที่เดียวกันพี่น้องเห็นในทีวีไหมครับ ออกใบจากสิบเกวียนกลายเป็นสามสิบเกวียนครับ และไอ้เงินส่วนที่เกินมายี่สิบเกวียนเนี่ยมันให้ชาวนาเกวียนละสามพัน อีกหมื่นสองมันแบ่งกันไปหมดอย่างนี้เขาเรียกมันโกงแบบคาดไม่ถึง คาดไม่ถึงเพราะว่าพุงมันปริ้นมันโตจนมันคาดเข็มขัดไม่ถึงไงครับพี่น้องครับ ครับเงินของพี่น้องทั้งนั้นนะครับ พี่น้องจะทำนาทำไร่ทำสวนทำรีสอร์ท ขับแท็กซี่เงินของท่านทุกคนหมื่นห้าหมื่นห้าหมื่นห้าสองหมื่นสองหมื่นไปเขมรไปลาวไปโลสีที่ทุจริต พี่น้องครับ แต่นี่แค่การโกงไปเอาทัพพีมาตักเข้าปากครับ ไอ้ของจริงนะยกสด ยกทั้งหม้อสดอักอักนี้เลยครับ ที่หมอว่าลง น้องครับ ร่วมกับทีมงานประชาธิปัตย์หลายผู้หลายคนนั่นแหละครับ ชัดเจนแจ่มกระจ่างยิ่งกว่าดูหนังเรื่องจันดาราอีก โกงยังไงพี่น้องครับ จี ทู จี รัฐต่อรัฐ ไอ้ จี ทู จี ที่วันนี้เขาแปลความหมายกลายเป็นเจี๊ยทูเจี๊ยเจี๊ยทูเจเจทูเจี๊ยเจี๊ยทูเจี๊ยนั่นแหละครับ จี ทู จี คืออะไรก็คือการขายข้าวระหว่างรัฐบาลกับรัฐบาลพี่น้องต้องรู้ความจริงนะครับวันนี้ข้าวเกือบทุกเม็ดอยู่ในคลังของรัฐบาลรัฐบาลคือผู้รับซื้อรายเดียวของประเทศไทยนะครับ ระบายไม่ออก จี ทู จี หมายความว่าไปขายรัฐบาลต่างชาติอย่างมิตรภาพในราคามิตรภาพไม่ต้องประมูล ทำไมเขาจึงโกงโดยใช้วิธีการอย่างนี้เพราะมันไม่ต้องประมูล ถ้ามันประมูลมันรู้ตัวเลขครับว่าขายเท่าไหร่ใครมาแข่งขันกี่ราย จี ทู จี ไม่ต้องประมูลตัวเลขขายเท่าไหร่ไม่มีใครรู้ รับจำนำหมื่นห้าขายหนึ่งหมื่นก็ไม่มีใครรู้ บอก จี ทู จี ครับ หมอว่าลงเนี่ยทีมงานประชาธิปัตย์ไปเจาะออกมาปรากฏว่ามันทำยังไงพี่น้องรู้ไหม หน้าม้าในประเทศจีนนะครับ ประเทศจีนเนี่ยเขาว่ายิ่งใหญ่ไปศาลใหญ่กว่าเมืองไทยเป็นสิบสิบเท่ามันมีมณฑลต่างๆเยอะแยะมีแคว้นมีเมืองเล็กเมืองน้อยมากมายก็ไปเอาหน้าม้าบริษัทจีนบริษัทหนึ่ง มาทำสัญญา จี ทู จี กับรัฐบาล ไม่มีตัวไม่มีตนหรอกครับ พอทำสัญญาเรียบร้อยไม่มีใครรู้ตัวเลขแต่รู้ว่าไอ้ข้าวที่ออกไปเนี่ยมันเป็นล้านตัน ทำสัญญาเรียบร้อยมอบอำนาจให้บริษัทไทยไปรับข้าวที่หน้าโกดังครับ โกดังของอคสเนี่ยครับ รับเสร็จ จี ทู จี รับเสร็จมันต้องส่งออกไปแอฟริกาไปจีนไปเวียดนามไปที่ไหนที่ไหนที่เขาต้องการกินข้าวไทยในราคาถูกแต่นี่เปล่าครับ รับเสร็จหน้าโกดัง แล้วมาเวียนเทียนขายในตลาดบ้านเราจำนำอยู่กับไอ้หมื่นห้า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 นี่แหละครับพี่น้องครับ นี่แหละเจี๊ยทูเจี๊ยของจริงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เขาแฉหลักฐานเขาแสดงตัวเลขการไหลเวียนของเงินจากตรงนั้นไปตรงนี้เขาโชว์ว่าไอ้ผู้รับมอบอำนาจมันเป็นผู้ช่วยสสของไอ้นักร้องอมฮอนนั่นแหละครับ ไอ้กี้นั่นแหละครับ ผมไม่รู้มันชื่อจริงชื่ออะไรแต่วันก่อนมันขี่ฮาร์เลย์คันเป็นล้านมาขึ้นศาลนะครับ พี่น้องครับ ไอ้ที่เราเจ็บปวดที่ไปกว่านั้นก็คือว่า มันเอาข้าวจากรัฐบาลเกวียนหนึ่งหมื่นหนึ่งเนี่ยครับ ไปเวียนขายไปจำนำซ้ำหมื่นห้า ถ้าล้านตันพี่น้องคูณถูกไหมครับว่ามันกี่หมื่นล้านบาทและเงินไปที่ไหนครับพี่น้องครับ ไอ้ที่เจ็บปวดที่ไปกว่านั้นก็คือว่าเมื่อเขาลงไปเจาะลึกเขาก็พบว่าไอ้บริษัทบริษัทเนี้ยครับไอ้สยามพิลิก้านี่แหละ มันคือบริษัทเดียว กับที่ผูกขาดการค้าข้าวของประเทศไทยสมัยที่ทักษิณเป็นนายกพี่น้องครับ ที่มันใช้ ชุดเดียวกันคนเดียวกันและทุกวันนี้บริษัทนี้ ถูกดำเนินคดีอยู่ที่ปปชในข้อหาเวียนเทียนข้าว คนกลุ่มเดียวกัน คนกลุ่มนี้ถูกข้อหาของปปชทุจริตการเคหะบ้านเอื้ออาทรครับ ไอเสียเปียงไอ้นักล้อมอมหอนไอ้คนเหล่า นี้สิ้น มันหนังเรื่องเดียวกันตัวละครตัวเดียวกันแต่มารับค่าแรงรอบใหม่พี่น้องทนได้ไหมครับ ไปเอาฮอนออกจากปากบัญชีได้ไหมครับ แล้วเอาอะไรยัดเข้าไปแทนล่ะครับพี่น้อง มีคนบอกเอาระเบิด ก็เอาตามสบายแหละครับแต่ว่าบอกผมด้วยผมจะได้ไปยืนอยู่ใกล้ๆมันนะครับ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นพี่น้องครับ นี่คือการแอบอ้างชื่อชาวนาเอารอยยิ้มของชาวนาบังหน้าแล้วปล้นภาษีอากรของพี่น้องประชาชน ทั้งหมดคือความจริงซึ่งเป็นสิ่งไม่ตาย ทั้งหมดคือความจริงซึ่งจะเป็นอาวุธที่เราหล่อเลี้ยงจิตใจในการต่อสู้ว่าเราสู้ไม่ผิดทางถูกไหมครับพี่น้องจะถูกชูธงเลยครับ เราจะต้องสู้ต่อไปพี่น้องครับ พี่น้องกลับบ้านไปวันนี้นะครับ ก่อนนอน อาบน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวนอนไม่หลับ ถ้ามีแฟนก็จูบแฟนนิด ชีวิตมันจะได้ชุ่มชื่นเหมือนอมหอน ก่อนจะหลับตาลงพี่น้องกราบ ดวงพระวิญญาณอันประเสริฐ ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช อธิษฐานเบาๆในหัวใจของตนเอง ลูกจะไม่ยอม ลูกหลานไทยจะไม่ยอม ให้สิ่งซึ่งพ่อได้สู้มาเมื่อสองร้อยปีก่อนคือการประกาศความเป็นไทยให้คนไทยทุกคน จะไม่ยอมให้แผ่นดินนี้ ตกเป็นทาสของระบบการเมืองไหนระบบทุนแบบไหนหรือใครบางคนอย่างแน่นอน ขอให้พ่อได้เป็นกำลังใจให้ลูกได้ทำภารกิจนี้ให้สำเร็จ และปกปักรักษาสิ่งซึ่งพ่อรักที่สุดเหมือนที่ลูกรักก็คือประเทศไทยต้องไม่สิ้นชาติเพราะระบบทักษิณครับพี่น้องครับกราบขอบพระคุณครับ
ปรบมือดังๆอีกครั้งครับให้กับสสอรรถพรพลบุตรครับหนุ่มจากเพชรบุรีครับ